เป็นของก๊อปเกรด A นะฮะ skill หนึ่งก็ดีนะครับ แต่ skill สามมันก็ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอัพหนึ่งกับสามให้เต็มดีกว่านะสายผมนี่จะไม่ไม่อัพ ulti เอาไปอัพทีเดียวตอนเลเวลสิบนะฮะ ไปเลย โอ้ อมตะก็ไม่อัพด้วยเป็นไงล่ะ คลาสสิกไหมล่ะ ไม่งั้นกูรอดหลายช็อตแล้วถ้ากูอัพ skill สองแต่กูไม่อัพ อัพทำไม เออสายสดไงไม่รู้เหรอ เพื่อความสะใจของกูเองนะฮะท่านผู้ชมกลางเอ้ย ในหาวอู้หู อู้สายนี้คุณยุแน่นอน ดูจากรูปแบบแล้วไม่รอดอู้หู เติมเลือด โอ้ ไม่มีขวดกันสักคนนะครับ ดูจากรูปแบบทำไมคุณบิวไม่ออกบูทแวนฮะคุณบิว ทำไมคุณโอ้ยบิวผมดูสภาพคุณแล้วผมไม่อยากจะพูดอะไรสักคำเลย ผมอยากจะหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะผมดูการเล่น เอาละครับ คุณบิวช็อตนี้เป็นช็อตที่คุณจะได้โชว์เทพแล้วครับ คุณบิวครับ เอาครับ ตันครับ อ่า คุณได้โชว์เทพไปแล้วเมื่อกี้ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราวิ่งวิ่งวิ่งเงียบเหงามากเลย เอาครับ โอ้โห โดนด้วยครับ เป็นไงครับ โอ้ยเขาได้พุ่งหนีเข้าบ้านครับ ผมว่าถ้าผมมี blink ผมจะพุ่งตามถึงน้ำพุเลยนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ ผมเลยต้องอดใจไว้ก่อน เดี๋ยวรอผมได้แท็บเล็ตก่อนฮะจังหวะนี้ฮะจำเป็นมากเลยแท็บเล็ต โอ้ โอ้ แม่สาวน้อย นี่ไง แม่สาวน้อย นี่กูตีเสาเป็นไงล่ะ นี่ โอ้ย จะฮิวให้ก็ไม่ได้ โอเค มึงจะเล่นกูนี่เองไอ้สัตว์กูรู้ นี่ไง นี่คือการ stun เนี่ย stun แล้ว เอาดิ โอ้โห ไม่โดน stun ได้ไงวะ ไม่กด ulti นี่หว่า โอ้โห ฮิว เพิ่มเลือดกันทั่วหน้าจ้า เรียบร้อย แท็บเล็ตกูมาหรือยังแท็บเล็ต บอย แท็บเล็ตมาแล้วจ้า เรียบร้อย ไอเทมสนับสนุนนะครับ ปั๊บปึ๊บปั๊บฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเรียงไอเทมปั๊บ ตอนนี้หวาดเราเริ่มกระจายแล้วนะคุณบี คุณบีนี่ทำงานได้ดีมากครับ คุณบีนี่เป็น support ที่ amazing มากนะครับทำการวาดเย็ดคุณบีเนี่ยวาดเวลห้าอยู่เลย แต่ว่าหน้าที่ sup ก็อย่างนี้แหละ โอ้คุณยุทำไมเราไม่มี wind walk เราก็อย่างนี้แหละ นี่นี่นี่เลย นี่ฮิวให้ครับฮิวให้ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับอู้ประสานงานกันหน่อยนะช็อตนี้คุณยุดูไว้ครับยุดูไว้ดูไว้อย่าเรียบร้อยเข้าสู่สถานการณ์สงบนิ่งเงียบเหงานะฮะเขาเรียกว่าสถานการณ์สงบใช่ไหมตอนนี้ โอเค สามารถเดินเล่นในป่าเขาได้นะครับ ผมจะตามคุณบีคุณบิวไปนะครับ คุณบิวนี่เป็นทางนำทางที่ดีมาก ไปที่ไหนตายที่นั่น ผมไปตายกับเขาดีกว่า เพราะว่าเขาตายคนเดียวจะทำให้เราแพ้ เพราะว่าเขามันจะเกิดอาการแหลกขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมืดแหมโอ้มันมืดแหมคุณบีเมื่อกี้ โอ้ยมันมืดแหม โอ้ยมันมืดแหมโอ้ย ไอ้เหี้ยมันมืดแหมบอกอยู่ คุณก็เห็นว่ามันมืดแหมเมื่อกี้ คุณ มันมันมืดเนี่ยคุณรู้ก็วันมันมืดผมกดใส่พื้นไม่ได้ skill ผมต้องกดใส่เป้านะฮะคุณนี่ไม่รู้เลยคุณเนี่ยรู้อะไรบ้างเลยโอ้โห นั่นมัน วิ่งไล่ดักเคนนี่นะโอ้ยดักดักดักตีครับดักตีดักตีอุ้ยช็อตนี้ลุมยำแบบว่าแบบว่าไม่ให้เกิดเลยนะฮะผมว่าเอาเอาป้อมนี้ก็ดีนะเป็นเป็นป้อมในนะครับผมว่าเรามารวมกันได้โดยไม่ได้นัดหมายนี่มันเป็นอะไรที่ amazing มากนะนานๆจะมีครั้งไปเลยครับนี่เลยปั๊บปั๊บโอ้ตรงกลางก็เรียบร้อยเขาได้สองป้อมเราได้ป้อมเดียวนี่ถือว่าคุ้มไหมครับถามถามคุณบิวนะเรื่องนี้คุณบิวบอกคุ้ม อ่า ผมยังไม่ค่อยได้ยินเขาสักเท่าไหร่นะ ดีครับดี โอ้โหมีคนมา diff ด้วยฮะมีคนมา diff diff หนึ่งคนนะครับ เพราะว่าผมผมดักเดี๋ยวผมดักดักตรงนี้เลย ดักตรงนี้เลยนะโอ้โห มันอะไรกันมันวิ่งวิ่งขึ้นบนหรือเปล่าถ้าไม่วิ่งขึ้นบนผมได้ครับผมได้ผมได้เลยฟึบอ้าวอ้าวลงตีนไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู ไอ้สัตว์แม่งถือกระเปิดอติใบอ่ะเอาละช็อตนี้นะครับตอนนี้คุณยุมาตายเป็นเพื่อนผมครับโอ้เป็นภาพที่นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องตายเป็นเพื่อนกันอย่างนี้นะคุณบิวจำไว้จำจดจำแล้วเอาไปทำนะฮะการทำนี้ต้องถูกจารึกไปร้อยร้อยกว่าปีเลยในทีเดียวนะฮะคนรุ่นหลังจะมาเปิดดูนะฮะแล้วบอกว่าโอ้นี่มันการทำที่ยอดเป็นตำนานนะฮะคุณบิวบิวต้องทำบ่อยๆจะได้แพ้นะรู้ยัง โอ้ผมว่าผมอัพนี่ได้แล้วนะ เพราะว่า skill หนึ่งกับสามเต็มแล้วนะครับยาได้มาแล้วนั่นก็คือฮิวนั่นเองโอ้ป้อมบนยังไม่ได้ป้อมหน้าของเขาไปครับเดินทางไปแห่กระบวนแห่กระบวนไปครับตอนนี้โอ้วาร์ปล่างคนเดียวนั่นใครไม่ได้มากับเราแน่นอนอ้าวคุณยูนี่เองโอ้ โอ้ยผมก็นึกว่าผมนึกว่าเป็นลอดโอ้ พลาดเลยพลาดเลยช็อตนี้พลาดเลยทีมงานเราเอง ไม่น่าเลยนะ ยู ไปป้อมครับป้อมบนครับป้อมหน้านี่โอ้ยมาเอาคนเดียวก็ได้ป้อมหน้าง่ายๆใช่ไหมมันง่ายๆเดี๋ยวผมไปซื้อ warp ก่อนนะตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานเขาจะ เน้นกันไปข้างล่างอุ้ยเมื่อกี้เห็น ulti ของบีโบส เรียบร้อยครับบีโบสไม่ตีครับบีโบสมีการง้างรอครับผมเห็นเลยครับเมื่อกี้ เมื่อกี้บีโบสตีได้นะครับแต่ว่าเขาน่าก็หยุดไว้ครับเมื่อกี้แล้วเขาก็รอให้ในฮาวตีจึ๊กหนึ่งแล้วเขาค่อยฟาดนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นเลยเอาละครับเอาละครับนี่ครับช็อตนี้ก็ต้องเอาแล้วนะ โอ้โหพุ่งเข้าไปเลยครับพุ่งเข้าไปเลยนี่โอ้ยสัตว์เอ้ยเย็ดเป็ด นี่ไงเรียบร้อยรูเหลืองใช่ไหม มันต้องรู้เรื่องแล้วจะวันนี้ฮิวนี่ฮิวยิ่งแรงๆอยู่นะรู้ยังน่าจะยังไม่รู้ไอ้พวกนี้มันโง่นะ รู้ได้ต้องต้องหนักจริงๆอะฮะจัดไปวาดก่อนแป๊บหนึ่งอ๋อ กูจะซื้อวาร์ปแต่กูไปซื้อวาดนี่เองกูจำได้แล้วโอ้เข้าไปในดงตีนครับเป็นไงครับนี่ครับนี่เป็นไงง่ายๆถ้าเราหวาดไว้ก่อนแล้วก็คิวเขาสบายแต่ถ้าเขาหวาดไว้ก่อนเขาก็คิวเราสบายเหมือนกันอันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างการหวาดนะฮะง่ายๆฮ่าช็อตนี้อู้ เราจะเล่นแบบสดๆนะฮะเกมนี้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรแลกเป็นแลกตายเป็นตายนะถ้ามันสดมันถ้ามันกวนตีนมากๆก็ไล่แม่งถึงน้ำพุนี่เลยแล้วไปตายในบ้านมันนะ เตรียมกดคอนได้ถ้าทำอย่างนี้หลังจากป้อมล่างแตกก็ป้อมบนต่อนะครับแบบเบาๆสามสองหนึ่ง action ปริ้งมาละเรียบร้อยเกิดมานี่ทำอะไรไม่ได้เลยอยู่ไกลเพื่อนฝูงมากรู้สึกต้องออกบูทวาร์ปแล้วดูจากลักษณะตายบ่อยๆเนี่ยไอ้นี่ด้วยฮะนี่ฮะเกิดไวนะรู้อย่าง โอ้โหคุณบีอ๋อเพื่อเพื่อวาดครับเพื่อวาดต้องเข้าใจนะทีมเรามันต้องให้อะไรแก่ sup บ้างนะสิ่งตอบแทนจากที่เขาเสียสละเพื่อพวกเรามามากมายคุณคุณบิวคุณบิวนี่จะอู้อย่างเดียวเลยนะคุณบิวนี่อะไรก็อู้ อู้ อู้เขาบอกเอาเลยฮะเรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็จะเป็นป้อมกลางนะฮะโอ้ยเรียบร้อยข้างล่างนั้นปล่อยก็ได้โอ้ยคุณบิวคุณบิวไปทำอย่างนั้นทำไมครับมันน่าเกลียดเกินผมว่าเป็นช็อตที่ปล่อยให้ในฮาวตีโป๊ะเดียวก็ได้นะผมว่าแต่คุณบิวต้องโชว์ประสิทธิภาพนะการ last shot ที่แน่วแน่ยิ่งกว่าสไตล์ last อีกนะฮะเขานี่คนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ last ไปเท่าไหร่ก็ไม่เกิดของอยู่เท่าเดิมไม่รู้ทำไมเอาเงินไปใช้ในหมดนะฮะ ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณคุณบีเลยนะผมว่า ทำไม ทำไมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงคนใน ที เอส สามเลยผมว่าเสียงเกมผมมันดังเกินไปนะผมว่าผมว่าเสียงเกมแม่งน่าจะกลบเสียงไมค์ผมหมดแต่พูดอะไรไม่ได้ยินใน stream เนี่ย เดี๋ยวผมปิดเสียงเกมก่อนไม่ปิดเสียงเกมหรอกแต่ลดลงนิดนึงฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอเออกูลดสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หว่าทำไมไม่ยังดังอยู่วะ
โดยรวม
โดยรวมอ๋อ โดยรวมมันสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อ๋อสงสัยมันจะ balance แล้วมั้งตอนเนี้ย
ใช่
balance แล้วแหละเสียงไมค์นี่น่าจะโอเคกับเสียงเกมมากดูจากรูปแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้หวาดมันดิแก้หวาดมันดิโจโจบิงมาดิสัตว์มึงบิงมาดิโง่นี่กูแก้หวาดให้มึงดูมึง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 กล้าออกมาแถวนี้เลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในบ้านไปกูจำกัดพื้นที่แล้วตอนนี้กูให้มึงอยู่แค่ในบ้านอย่าออกมาไอ้ควายตอนนี้เราจะขึ้น barrack แล้วนะฮะทีมงานเราก็กำลังเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับตอนนี้อ่าดัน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 ขึ้นมานะครับเตรียมความพร้อมโอ้คองคองเข้าท่าครับคองนี่เข้าท่ามากครับโอ้คุณบิวนี่เขาติ๊กคองอะไรครับเขาติ๊กผิดหรือเปล่า คุณบิว
หลอกล่อ
โอ้ เขา
ไป
เขาหลอกทีมตัวเองนะฮะการติ๊กคองนี่เป็นอะไรที่ไม่น่าจะทำเลยนะฮะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมนึกว่ามันปลาใส่ผมครับผมปลาจากระยะนั้นโดนกูก็ไม่ไม่น่าใช่นะโอเคฮะเรียบร้อยคองครับกองโกกองโกครับเรียบร้อยครับตอนนี้ผมอยากเวลสิบเอ็ดมากครับเพื่อที่จะได้ใช้ ulti แบบมิสซิ่งมากใช้ ulti แบบรุนแรงใส่มันนะฮะ ulti ขั้นสองของตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเวลาบวกกันนี่สะใจมากตีมันทีนึงมันอาจจะล้มเลยก็ว่าได้แบบในฮาวตีเนี่ยฮะเพราะว่ามันติดลบเกาะนะรู้ยัง น่ายังไม่รู้หรอก แต่ไม่เป็นไรดูผมไปก่อน อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับอ่า ง่ายๆใช่ไหมง่ายๆผมบอกเลยว่าง่ายๆช็อตนี้ได้ ulti level สองมาแล้วครับ ไปขึ้นเลยจังหวะนี้ขึ้นเลย ไม่ได้ขึ้นเลยแต่เราขึ้นเลย อ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะเรียบร้อยฮะปิดจบปิด job กับงานนี้สักทีเสียทีเถอะมันเริ่มจะเลอะเทอะพอสักทีเถอะเธอ เอ็นซะโอ้ไอ้นี่แม่งบ้าดีเดือดมันเดือดดีบ้าวะเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอติแล้วครับอติแล้วครับจัดหนักจัดหนัก ผมลงกรอบไปแล้วครับผมลงกรอบไปแล้วตอนนี้ อู้มันไม่ตายสักตัวนี่หว่าตายตัวเดียวเหรอ โอ้มันช่างไม่คุ้มเอาซะเลยอ่ะ กูฮิวให้อ่ะโอเคนะรู้เรื่องว่าเป็นอะไรที่ผิดพลาดนะครับฝ่ายนั้นถึงกับกดคอนโดยที่ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันกดคอนวะอ่ะ เอาให้คองมันตกดิไอ้เหี้ยเอาให้คองตกเลยเพื่อนรอบนี้จัดหนัก โอ้ยอู้แย่เลยนะแม่งกด ulti skill กูไม่เข้า นี่กูฮิวกูฮิวรู้ยัง ไม่รู้ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยรู้อะไรหรอก นี่เปิด ulti ใส่ตัวเองอะโอ้ยลิจินวินแหละ ไอ้เหี้ย ยี่สิบนาทีจบนี่มัน normal นะเนี่ยมันไม่ใช่ ซี เอ็ม มึงจะรีบจบกันไปไหนเนี่ยโอ้โหสัตว์เรียบร้อยครับทีมงานเราก็มีนี่แหละบีไซมิวผมเองบีไซคิงคุณยุนะฮะบีมอสซ่านี่คุณบีอย่า skill ปากนี่บักบักบิวกากเองนะฮะเจ้าเก่าแบบโคตรกากนะฮะมันจะบอกเลยโอเคครับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เรามา stream สดกันแค่แค่แค่นี้นะฮะไปละบ๊ายบายจุ๊บ